สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้า สู่ช่องสาวอินเทจกกอกนะคะ วันนี้เรามาถ่ายองค์ปู่ปาริจิตด้านหลังนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะสาวอินเทจมาถ่ายองค์ปู่ปาริจิตด้านหลังปู่นะคะ นี่ค่ะ มีความสวยงามมากๆนะคะ ดูค่ะดูค่ะ นี่ค่ะ มาตั้งกล้องไว้ข้างหลังนะคะเนาะเรามาดูตรงนี้เนาะ แต่บรรยากาศฝนก็ตกเปาะแปะเปาะแปะนะคะ จังหน่อยสาวอินเทจกสินีเมื่อไรอยู่เฮือนะคะ <laughs> เนาะ จากน้อยสาวอินเทจก็จะเมื่อไรอยู่บ้านโอ้ยมีมะเขือค่ะ มาดูมะเขือค่ะ อุ้ยนี่มะเขือเหลืองแล้วนี่ ป้าดเอาไปเฮ็ดมะเขือนะคะ มีมะเขือค่ะ มะเขือขื่นหรือมะเขือยังอันนี้ อุ้ย มะเขือขื่นหรือมะเขือไม่ขื่นเนาะ นี่ค่ะ อืมนี่มะเขือนะคะ มีต้นมะเขือ อาจจะเป็นมะเขือขื่นค่ะ แต่มันไม่มีหนามมะเขือขื่นไร้หนามเนาะ อันนี้เป็นดอกควายนะคะ ไปไปเราไปถ่ายลำกันนะคะ ไปค่ะ นี่นะคะบรรยากาศปู่นะคะ หลังองค์ปู่นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับ ห้าสิบสองไลค์แล้วนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เอาคือเงียบขอเสียงหน่อย ยังอยู่จ้ายังอยู่ค่ะปู่นะคะ ไม่มีสัญญาณหรอมีอยู่ไหมปะค่ะปู่เห็นหรือเปล่าเนาะมันเป็นยังไงคะปู่ขามันสัตว์บอ เบิ่งให้สาวอินเทนหน่อยเด้อปู่เอ้ย ดูให้สาวอินเทนนะคะ ปู่คะ ไปค่ะ เราไปดูลามกันนะคะ พี่ทำอะไรพี่ แบบนี้ไหม โอ้พี่เถียง อันนี้หนูถ่ายคลิป
พักไว้ก่อน
ค่ะ